นางสาวพรเพ็ญคงขจรเกียรติผู้อำนวยการมูลนิธิผสานวัฒนธรรมเดินทางเข้ายื่นคำร้องเพื่อขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรในฐานะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหลังมีกระแสข่าวว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามีรถของตำรวจได้ส่งตัวชาวอุยกูร์ สี่สิบแปด คนซึ่งเป็นผู้ต้องกักในสถานกักกันคนต่างด้าวสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสวนพลูมานานกว่า สิบ ปีกลับจีนค่ะโดยนางสาวพรเพ็ญเปิดเผยว่าจนถึงนาทีนี้ยังไม่มีผู้รับผิดชอบหรือตัวแทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาออกมาเปิดเผยข้อมูลเท็จจริงในเรื่องดังกล่าว ดังนั้นวันนี้จึงเดินทางมายื่นคำร้องให้ไต่สวนฉุกเฉินเพื่อให้ศาลนั้นใช้กระบวนการยุติธรรมในการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงเพราะว่าขณะนี้มีหน่วยงานซึ่งทำงานด้านสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศได้ส่งข้อมูลมาว่ามีการส่งตัวดังกล่าวเกิดขึ้นจริงค่ะโดยหากเกิดขึ้นจริงการกระทำดังกล่าวก็เข้าข่ายผิดกฎหมายของพรบอุ้มหายค่ะ